ต้องติดตามกันหน่อยสำหรับเหตุการณ์เครื่องบินเล็กตกที่จังหวัดฉะเชิงเทราจนทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายราย ล่าสุดตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งค้นหาชิ้นส่วนของมนุษย์และชิ้นส่วนของเครื่องบินเพื่อหาสาเหตุการตกครับ ความคืบหน้าเหตุเครื่องบินเล็กตกในพื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราหลังเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลากว่า สิบเอ็ด ชั่วโมงในการค้นหาร่างผู้เสียชีวิต เก้า คน เก้า คนนี้เป็นผู้โดยสาร เจ็ด คนและนักบินอีก สอง คนก่อนจะยุติตอนตีสองครับ โดยเอาชิ้นส่วนของเครื่องบินที่เจอมารวมไว้ที่อบต.เขาดินและจะพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลสำหรับชิ้นส่วนมนุษย์ที่พบต่อไป ขณะที่ตลอดวันนี้มีการค้นหาร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมและเศษเครื่องบินที่เหลืออีกครั้ง ด้านนายนาวาทองสกุลพันธ์หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราจุดบางปะกงบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุเมื่อวานก็เข้าพื้นที่ทันทีนะครับรับหน้าที่ขับรถแบ็คโฮเพื่อขุดหาชิ้นส่วนเครื่องบินและชิ้นส่วนมนุษย์แต่ก็มีอุปสรรคครับเนื่องจากเป็นดินเลนและมีโคลนเยอะการทำงานก็เป็นไปด้วยความยากลำบากกลัวว่าใช้แบ็คโฮเข้าไปขุดขุดขุดเนี่ยเดี๋ยวดินมันจะสไลด์จะถล่มลงมาซึ่งจะมีการปรับหน้าดินนะครับเพื่อให้เข้าไปทำงานในพื้นที่ได้ง่ายขึ้นก็หวังว่าวันนี้เนี่ยจะสามารถเก็บกู้ได้ทั้งหมดครับ
เครื่องบินเจอก็คือเจอเป็นเป็นเจอเจอเมื่อคืนเจอใบพัดฐานใต้ท้องอ่ะใต้ท้องเครื่องอะครับแล้วก็หางส่วนหางส่วนไอ้นี่ครับแต่เครื่องยังไม่เจอคือเลนแล้วพื้นที่ครับ พื้นที่แล้วก็คือว่า มันคับแคบก็คือว่าช่วงจังหวะแค่แค่ได้แค่แท็กแมคโครก็คือเราเอื้อมไปอะเอื้อมไม่ถึง นะครับต้องเป็นรถบูมยาวเท่านั้นคนเจอเมื่อคืนเนี่ยครับเป็นชิ้นส่วนเป็นแขนเป็นขาเป็นหัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนนายพงเทพสิริสวัสดิ์ผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านการปฏิบัติการบินเครื่องบินเป็นตัวแทนจากสำนักงานคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุและอุบัติการของอากาศยานหรือสสอบอกว่าเครื่องบินไม่มีกล่องดำนะคะสาเหตุที่ไม่มีกล่องดำเพราะว่าทาง ไอ เค โอ เนี่ยหรือองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศเขากำหนดไว้ค่ะซึ่งเครื่องบินลำดังกล่าวเป็นเครื่องบินขนาดเล็กแล้วก็มีน้ำหนักไม่เกิน ห้าพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมจึงไม่จำเป็นต้องมีกล่องดำนะคะเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องเร่งตรวจสอบชิ้นส่วนของเครื่องบินซึ่งตอนนี้ค้นหาชิ้นส่วนของเครื่องบินได้แล้วกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดอีกทั้งต้องเร่งขอข้อมูลเรื่องของการซ่อมบำรุงย้อนหลังค่ะไปดูประวัติไปดูล็อกบุ๊กกับทางบริษัทเจ้าของเครื่องบินทั้งหมดด้วยเพื่อนำมาวิเคราะห์สาเหตุการตกซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถสรุปสาเหตุของการตกได้ค่ะ
พยานหลักฐานคือการซ่อมบำรุงของเครื่องบินเนี่ยทุกครั้งก็จะมีการลงสมุดเอาไว้ที่เรียกว่า aircraft logbook นะฮะก็จะมีการลงบันทึกเอาไว้ เราจะต้องเอาตรงนั้นมาดูย้อนหลังไม่ได้ดูละไม่ได้ดูย้อนหลังแค่วันเดียวสองวันนะฮะเราดูย้อนหลังเป็นเดือนเดือน นะฮะแล้วก็ไปเริ่มไปดูว่ามันมีปัญหาอะไรมาเปล่าหรือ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 เปล่าหรืออะไรยังไง แต่กรณีนี้ผมยังไม่ได้ฟันธงนะครับขอเรียนว่าผมยังไม่ได้ฟันธงว่าเกิดจากอ่า technical problem หรือว่าเกิดจากปัญหาทางด้านเทคนิคนะฮะ เพราะว่ามันเกิดได้ทุกอย่างเลยนะฮะแล้วก็อันนี้ขอขอ ขอว่างเว้นไว้ก่อนว่าสาเหตุจริงๆเนี่ยยังยังบอกไม่ได้จริงๆนะฮะ
ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรักษาการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ไปติดตามการเก็บกู้ซากเครื่องบินด้วยนะครับรวมถึงการค้นหาผู้เสียชีวิตคุณอนุทินบอกว่าเครื่องบินลำนี้ขอบินไว้ที่ความสูง ห้าพัน ฟุตครับจากพื้นดินซึ่งระยะนี้เพียงพอสำหรับการร่อนลงเบื้องต้นต้องรอผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบวิเคราะห์สาเหตุการตกอีกครั้ง นอกจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องก็ยังมีญาติของผู้เสียชีวิตที่ลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุบรรดาญาติก็อยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจนะครับร้องไห้ตลอดเวลาไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนที่ไปเฝ้าติดตามสถานการณ์แต่อย่างใด ส่วนชิ้นส่วนมนุษย์ยังไม่สามารถระบุอัตลักษณ์บุคคลได้แน่ชัดนะครับต้องรอยืนยันจากทางสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ได้ส่งชิ้นส่วนที่พบบางส่วนไปยังสถาบันเรียบร้อยแล้วครับ